และส่วนหนึ่งนะครับอิสราเอลเนี่ยเขาก็มีการออกมาให้ข่าวว่าเขาน่าจะมีการเปิดฉากโจมตีอิรักเหมือนกัน ก็เนื่องมาจากว่าก่อนหน้านี้ครับแหล่งข่าวเนี่ย มันหลุดออกมาว่า อิหร่านจะใช้พื้นที่ของประเทศอิรักนี่นะครับเพื่อทำการปล่อยขีปนาวุธโจมตีอิสราเอล แต่ว่าเรื่องนี้ครับทางด้านของอิรักเนี่ยได้มีการออกมาปฏิเสธว่ามันไม่เป็นความจริง เขาไม่ได้มีการอนุญาตครับ ให้อิหร่านนั้นใช้พื้นที่ของประเทศเปิดศึกโจมตีอิสราเอล เป็นเพียงแต่ข่าวนะครับที่มันหลุดออกมา สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค Sniper ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในตะวันออกกลางนำมาเสนอกันต่อนะครับ ก็จะเป็นข่าวในเชิงวิเคราะห์ก็ส่วนหนึ่ง แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงก็ส่วนหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นครับแหล่งข่าวที่ต้องมีการนำมาพูดถึงกันในวันนี้นะครับก็จะมาจากสองแหล่งด้วยกันแหล่งแรกเนี่ยก็ จะมาจากทางฝั่งของอิหร่าน ส่วนแหล่งที่สองก็จะมาจากซีกโลกตะวันตกโดยเฉพาะ เน้นที่อิสราเอล ทีนี้เราก็มาดูแหล่งข่าวแหล่งแรกกันก่อนนะครับก็จะเกี่ยวข้องกับกรณีที่อิหร่าน ได้เคยประกาศว่าพวกเขาจะทำการตอบโต้อิสราเอลอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้การตอบโต้ในครั้งนี้นะครับเรียกว่าน่าจะเป็นครั้งที่สาม หากว่าต้องมีการนับเดือนกันแล้วครับเริ่มแรกก็เกิดขึ้นที่เดือนเมษายนปีนี้ จนมาถึงในครั้งที่สองก็เกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมวันที่หนึ่ง และก็ในครั้งที่สามเนี่ยนะครับหลายฝ่ายเนี่ยก็มีการคาดการณ์ว่า น่าจะเกิดขึ้นได้ครับก่อนปีใหม่ การจะเกิดการโจมตีครั้งที่สามเนี่ย เรียกว่ามันจะเป็นการเดิมพันกันครั้งใหญ่ แล้วการโจมตีครั้งนี้ จะต้องไปทำความเสียหายให้แก่อิสราเอลอย่างมากที่สุดครับ จุดประสงค์ของการโจมตีในครั้งนี้ก็คือการเล่นงานระบบเชิงรุกของอิสราเอล นั่นก็คือ โจมตีพวกเครื่องบินขับไล่ทั้งหลาย โจมตีฐานบินต่างๆให้ได้รับความเสียหายอย่างมากที่สุด จนทำให้อิสราเอลไม่สามารถที่จะดำเนินการ ส่งเครื่องบินรบแม้แต่รุ่นเดียวออกมาได้ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ สิบหก ไอ เอฟ สิบห้า ไอ เอฟ สามสิบห้า ไอ อิหร่านไม่ต้องการจะเห็นพวกมันนะครับออกมาจากฐานบินอิสราเอลที่ใดที่หนึ่งแม้แต่แห่งเดียวเพราะฉะนั้นการโจมตีในงวดนี้ครับ นักวิเคราะห์ในเขตของตะวันออกกลางเนี่ยเขาก็เลยมองว่ามันจะเป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ของอิหร่าน อิหร่านจะต้องทำการจัดหาขีปนาวุธที่จำนวนอย่างมากมาย ซึ่งก็มีการคาดการณ์ว่าน่าจะมีปริมาณหลายเท่า ต่อการโจมตีในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมา แล้วก็จะต้องมีการโจมตีหลายระลอกครับ ก็มีการยกตัวอย่างว่าอิหร่านได้มีการปรับใช้ยุทธวิธีต่างๆที่เขามองว่ามันควรจะได้ผล แล้วก็เห็นผลนะครับ ซึ่งหากว่าเรามีการย้อนไปครับในช่วงเดือนเมษายน ก็เห็นว่าในช่วงวันนั้นครับ อิหร่านมีการโจมตีด้วยระบบอาวุธทุกอย่างนะครับที่เขามีเช่นพวกโดรนกามิกาเซ่ ขีปนาวุธประเภท cruise missile หรือขีปนาวุธทิ้งตัวครับซันโวเข้าไปจนกระทั่งก็ได้รับผลว่าโดรนมันใช้งานไม่ได้ผล ก็เนื่องมาจากว่าพันธมิตรทั้งหลายเนี่ยนะครับมันไล่สอยไปก่อน ก่อนที่จะล่วงลึกไปยังดินแดนของอิสราเอล เช่นเดียวกับขีปนาวุธ cruise missile ก็ต้องถูกสอย ก็ด้วยเหตุที่ว่ามันถูกสอยที่มาจากระบบป้องกันภัยอากาศภาคพื้นดิน หรือแม้แต่พันธมิตรของอิสราเอลก็จะมีการส่งเครื่องบินขับไล่ขึ้นมาทำการสอย มันมีอยู่อย่างเดียวก็คือขีปนาวุธทิ้งตัวครับที่มันสามารถแหวกระบบป้องกันภัยอากาศในเบื้องล่าง แบบนี้นะครับ ลงใส่ประเทศอิสราเอลได้ ก็เลยกลายเป็นที่มาที่ไปของการโจมตีในครั้งที่สอง ซึ่งการโจมตีในครั้งที่สองเนี่ยปรากฏว่ามันเห็นผลนะครับ คือมันตกลงสู่เป้าหมาย นั่นก็คือพื้นที่สนามบิน และในครั้งที่สามเนี่ยนะครับ เขาก็คงต้องนำบทเรียนที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่ในครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง มาปรับใช้ ทีนี้การโจมตีในครั้งที่สามเนี่ยก็จะเน้นเรื่องของปริมาณ แล้วก็ระลอกการโจมตี เหมือนกับที่อิสราเอลนั้นมีการส่งเครื่องบินมาครับ โจมตีถึงสามระลอกด้วยกัน ระลอกแรกก็พุ่งเป้าไปที่ระบบป้องกันภัยอากาศ ระลอกที่สองและสามก็โจมตีไปที่โครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับการผลิตขีปนาวุธทั้งหลายของอิหร่าน ทีนี้นะฮะ อิหร่านเนี่ยก็คงคิดว่าคงต้องมีการโจมตีอย่างหนัก แล้วการโจมตีเนี่ยนะครับ สิ่งที่มันขาดไม่ได้ก็คือเรื่องของข่าวกรองต้องเป็นแบบเรียลไทม์ ซึ่งเขาต้องทราบให้ได้ว่าการโจมตีในวันนั้นในเวลานั้นนะครับ มันไปสร้างความเสียหายให้แก่สนามบินเนี่ยนะฮะ จนชนิดที่ว่าอิสราเอลไม่สามารถนำมาใช้งานได้เลย มันก็ต้องมีภาพแบบเรียลไทม์ และมันก็ต้องเป็นภาพที่ชัดเจน หากอิหร่านเขามองว่าสนามบินดังกล่าวฐานบินดังกล่าวมันยังมีพื้นที่ว่างที่ยังไม่ได้รับการโจมตีเขาก็ต้องทำการโจมตีในระลอกที่สอง ความคาดหมายของอิหร่านก็คือแบบนี้ครับ ก็เลยมีการประเมินได้ว่าขีปนาวุธที่อิหร่านนะครับตั้งลำที่สามารถพร้อมจะยิงได้เนี่ยนะฮะเขาก็มีประมาณไม่ต่ำกว่า สี่พัน ลูกครับหรืออาจจะต้องมีการใช้เกือบทั้งหมดก็ส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นการโจมตีในครั้งนี้ มันจะเป็นการโจมตีที่ บอกกันตามตรงว่าค่อนข้างหนัก แล้วก็น่าจะมีการตั้งป้อมที่จะโจมตีในระลอกต่อไป ซึ่งอาจจะหมายถึงว่าอิสราเอลหากว่าไม่สิ้นฤทธิ์ครับ ยังมีการส่งเครื่องบินขับไล่เนี่ยบุกเข้ามาต่อ เขาก็อาจจะมีการยิงขีปนาวุธสวนไปครับในระลอกที่ห้าหรือแม้แต่ ในระลอกที่หก จนทำให้เกิดความมั่นใจได้ว่าอิสราเอล ต้องเสียหายอย่างมากที่สุดนะครับเพื่อเป็นการโจมตีที่ อิสราเอลนั้นบุกเข้ามาโจมตีระบบป้องกันพลอากาศเสียหายทั้งหมดแต่ว่าในปัจจุบันนี้ก็ยังไม่เห็นภาพระบบขีปนาวุธรุ่น เอส สามร้อย มันถูกโจมตีทั้งหมดแต่ถ้าว่าใครสามารถนำภาพมาได้ก็ลองแปะลิงก์ดู แล้วมันก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็คือเรื่องของการใช้อาวุธนิวเคลียร์ แต่ว่าเรื่องนี้ครับก็ยังคงมองว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ในเรื่องที่ท่าทีที่อิหร่านนั้นจะมีการใช้กับอิสราเอล ก็ด้วยเหตุผลที่ว่ามันยังมีคนกลางนะครับเข้ามาคอยไก่เกลี่ย สังเกตได้จากอะไรรู้ไหมฮะ ทุกครั้งนะครับ ที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะมีการเปิดการโจมตีกันมันจะมีเรื่องของพายนะครับไปกระซิบบอกว่า คุณเดี๋ยวพรุ่งนี้นะเขาจะมีการโจมตีและ อีกฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับคุณเดี๋ยวเขาก็จะมีการโจมตีแล้ว คือมันก็ยังมีเชิงนัยยะสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการเมืองนะครับเข้ามามีส่วนเอี่ยว อารมณ์ของคนที่ชมอยู่ข้างนอกเนี่ยเขาก็บอกว่าเหมือนมันเล่นกันไม่สุดนะฮะ ก็ยังคงกระซิบกระซาบกันอยู่นะฮะจะโจมตีกันเมื่อไหร่เนี่ยทุกครั้งนะครับก่อนที่จะมีการโจมตีเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของข่าวหลุดออกมา ทีนี้เราก็มาดูในแหล่งข่าวที่สองกันบ้างครับตรงนี้ก็จะมาจากอิสราเอล อิสราเอลเนี่ยเขาก็มีข่าวกรองที่สามารถเชื่อมั่นได้ว่าอิหร่านเขาน่าจะเล่นแน่ครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าทรัมป์เนี่ยนะครับไม่ค่อยที่จะ ถูกใจอิหร่านมากนักนะครับอดีตที่ผ่านมาในสมัยที่เขา ดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีก็พุ่งเป้าไปเล่นงานอิหร่าน มันก็เลยทำให้สหรัฐอเมริกาณขณะนี้ครับจะต้องทำการป้องกันอิสราเอลก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างดี อเมริกาได้ทำการส่งเครื่องบินแบบ เอฟ สิบห้า มุ่งตรงไปยังภูมิภาคตะวันออกกลาง เหมือนเป็นการมาจัดตั้งฝูงบินรบเกิดขึ้นใหม่ในแถบนี้ และเมื่อประมาณเดือนที่ผ่านมาครับ อเมริกานั้นได้ทำการส่งระบบป้องกันพลังอากาศขั้นสูงก็คือ ทาส นำไปติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ในช่วงเดือนนี้ฮะ พฤศจิกายนก็ได้ทำการส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่น บี ห้าสิบสอง เข้าไปร่วมด้วยครับ เพื่อต้องการไปต่อต้านความไม่สงบที่เกิดขึ้นจากกลุ่มนรบอิหร่าน และส่วนหนึ่งนะครับ อิสราเอลเนี่ยเขาก็มีการออกมาให้ข่าวว่าเขาน่าจะมีการเปิดฉากโจมตีอิรักเหมือนกัน ก็เนื่องมาจากว่าก่อนหน้านี้ครับแหล่งข่าวเนี่ยมันหลุดออกมาว่าอิหร่านจะใช้พื้นที่ของประเทศอิรักเนี่ยนะครับเพื่อทำการปล่อยขีปนาวุธโจมตีอิสราเอล แต่ว่าเรื่องนี้ครับทางด้านของอิรักเนี่ยได้มีการออกมาปฏิเสธว่ามันไม่เป็นความจริง เขาไม่ได้มีการอนุญาตครับให้อิหร่านนั้นใช้พื้นที่ของประเทศเปิดศึกโจมตีอิสราเอลเป็นเพียงแต่ข่าวนะครับที่มันหลุดออกมา แต่ถ้าหากว่าเราจะมีการเข้ามาประเมินเรื่องของสถานการณ์นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยอิรักอาจจะไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวในเรื่องนี้ครับ แต่ว่าข่าวที่มันหลุดออกมานั้นก็น่าจะเป็นฝีมือของกลุ่มนักรบตัวแทนอิหร่านที่มีถิ่นฐานอยู่ในอิรัก